แถมให้มันสุดๆละกัน แถมแบบเต็มกราฟ แล้ววายเข้าสองหมื่นหนึ่งโอ้โห เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะผมไปดูตารางการแจกกันนิดนึงเลยโอ้โหจะรีบไปไหนล่ะครับผม มา หิวเลยเห็นแล้วหิวเลยจริงอันนี้หิวจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะหิวข้าวด้วยเด็ดประเด็นนะเออแต่ขอเล่นหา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 กินข้าวก่อนหาเงินกินข้าวก่อนนะครับผมมา ขออนุญาตดูกันตารางการจ่ายจากคร่าวๆนะครับผมอ่า scatter สี่ตัวโอเค ช่วงนี้กำลังหิวด้วยไงประเด็นนะมาสักหน่อยกันกำลังหิวแล้วก็มาสักหน่อยละกัน เออสวัสดีครับสั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ ปั๊มปั๊มอีกตัวเดียวโบ๊ะ โบ๊ะ ไม่โผล่แต่ยังมีโอกาส ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ก็ยังมีโอกาสอยู่ มาแล้วเว้ยโอเค มา อย่างน้อยก็ได้ free spin ให้แบบว่าชื่นใจหน่อย เปลี่ยนกรอบเงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นกรอบทองนะผมกรอบเงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นกรอบทองนะ มา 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 เบาไปเปล่า ไอ้ชายเบาปลาหมึกหน้าออกมาก ปลาหมึกหน้าออกมาก เออ เออ มาแล้วเว้ย แล้วว่ายมาจัดจัดอืมมะม่วงมะนาวอะไรก็ได้มาโหยมันให้คาหน้าเอ้ยมันชื่ออะไรวะกวางตุ้งปะวะ เออนั่นแหละเหมือนกันเหมือนกันนั่นแหละแต่ตอนนี้มันไม่หยุดแล้วไงหยุดไม่อยู่ หนึ่งพันสองโอเค มาแล้วครับผม มาแล้วครับ เอาดี รู้สึกคุ้มไหมก็ก็พอได้คุ้มอยู่นะ พอได้คุ้มอยู่หมุนฟรีอ่ะหมุนฟรีได้เมืองพันหนึ่งก็โอเค ถือว่าโอเค โอเคเลย ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคเลย ถือว่าโอเคเลยสองพันโอ้โหถือว่าได้นะได้อยู่นะได้อยู่นะทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป มาครับผมเบ็ดร้อยไปเลย สิบทีกันไปเลย สิบทีกันไปก่อนเลย มาครับผมดอกแรก ตามด้วยดอกสอง เอาดิเอาแล้วสิ มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหม โบ๊ะโบ๊ะ ไม่มา โบ๊ะมาว่ะเฮ้ย มันยังมาให้ว่ะเฮ้ย มันยังมาให้ว่ะเฮ้ย มันยังมาให้อยู่ว่ะ มันยังมาให้อยู่แล้วไหลเรื่อยๆด้วยประเด็นอะ แล้วไหลเรื่อยๆด้วยไงประเด็นอะ เออ มาครับผมมาดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นยังไง ผมขอเทอร์โบเลยนะ ไปครับผม มาครับ มาครับ เอาดิ อือหือ โอ้ยมาแล้วพันสอง มาแล้วผมพันหนึ่ง มาแล้วครับผมเจ็ดร้อย ชมพู่ต้องออกแล้วนะชมพู่ต้องออกแล้วนะชมพู่ชมพู่ไม่ออกชมพู่บอกไม่เอาไม่ได้ออกไม่ได้ โอ้ปลาหมึกก็น่าออก โอ้โหไม่ออกอะไรสักอย่างเลยวะเฮ้ย ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อ้าวยังมีแถมให้ต่อว่ะ ยังมีแถมให้ต่อกะว่าจะปิดคลิปแล้วนะเนี่ย ยังมีแถมให้หรอ ก็แถมให้สุดๆละกัน แถมให้มาสุดๆละกัน แถมให้มาสุดๆละกัน แถมแบบเต็มกราฟ แล้ววายเข้าสองหมื่นหนึ่งโอ้โห ตาแรกจะปิดคลิปแล้วนะแล้วเมื่อเหมือน scatter จะลงมาอีกไหม scatter จะลงมาอีกไหม โอ้โหไม่ลงเกือบได้ลุ้นแล้วเกือบได้ลุ้นแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม